ชีวิตเองโดยที่ไม่ได้มีใครไป ทำร้าย หรือไปไปฆ่าพูดตรงๆเลย นะครับซึ่งเรื่องนี้เป็นประเด็นที่เขารู้ตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วครับ รู้ตั้งแต่สามปีที่แล้วครับ ไม่เคยมีการ ออบอกนะครับว่าเด็กถูกฆาตกรรมหรือถูกฆ่าตายนะครับไม่ใช่ เรื่องนี้เขารู้กันตั้งตั้งตั้งกี่ปีมาแล้วนะฮะ แต่วันนี้ทางทีมงานทนายเขาก็บรรยายย้อนหลังกลับไปให้หน่อยหนึ่งว่า ผลของการต่อสู้คดีเนี่ยก็ทุกอย่างก็พยานหลักฐานยืนยันว่า ไม่ไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายเด็กจนเสียชีวิต หรือฆาตกรรมอะไรทั้งสิ้น แต่วันนี้ไม่ได้มีการแถลง ว่ามีการพรากไปหรือไม่ ไม่ได้มีการแถลงชี้แจงเหตุผลที่ฝ่ายจำเลยอ้างว่าตนเองไม่ได้กระทำความผิดอะไรเลย นอกจาก นอกจากแถลงในเรื่องกว้างๆว่าไม่ไม่ได้มีการฆาตกรรมไม่ได้มีการทำร้าย ผู้เชี่ยวชาญที่มา ก็เบิกความเห็น เบิกข้อมูลทางทางความเห็น ความรู้เป็นความเห็น ว่าเด็กอายุประมาณนี้ทำอะไรได้บ้าง เด็กอายุขนาดนี้เป็นยังไงนิสัยใจคอสภาพร่างกายสภาพจิตใจเป็นอย่างไร แต่สำหรับตัวผมผมก็ยังคิดอยู่ว่าก็เป็นเพียงความเห็น ซึ่งไม่ได้มีการเทียบเคียง หรือเปรียบเทียบ นะครับอย่างตรงไปตรงมาหมายความว่า อายุเพศน้ำหนักสิ่งแวดล้อม หรือพฤติกรรมต่างๆของแต่ละแต่ละคนแต่เด็กแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน นะคุณหมอหรือนักวิชาการหรือผู้เชี่ยวชาญที่มาเนี่ย ก็แค่มาพูดว่า เด็กอายุสามขวบจะมีบุคลิกนิสัยใจคออย่างไร มีการกระทำอย่างไรเท่านั้น นะครับคงไม่น่าจะมีการเจาะลึกไปถึงว่าพฤติกรรมในทางคดี เพราะอะไรครับเพราะคุณหมอเขาก็ไม่ได้เห็น เขาเพียงแต่มาตอบคำถามเกี่ยวกับความรู้ ทางวิชาการ ความรู้ทางวิชาการเกี่ยวกับเด็กวัยวัยนี้ คุณหมออาจจะเป็นเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเด็กเงี้ยครับอ่าเหมือนกับเด็กเขาเช็คว่าอะไรนะ อายุรกรรมเด็กอย่างเงี้ยนะคือเชี่ยวชาญเออเด็กอายุ อายุเท่านี้มีพฤติกรรมแบบนี้สุขภาพจิตแบบนี้สภาพร่างกายแบบนี้ ผมว่ามันไม่เข้าเป้ามันเป็นเพียงความเห็น มันไม่ใช่พยานที่จะมาหักล้าง พฤติกรรมหรือการตรวจสอบของเครื่องซินโครตรอน มันไม่มันไม่ได้เป็นพยานผู้เชี่ยวชาญที่จะมาหักล้าง พยานของโจทก์ เป็นเพียงพยานที่มาบอก กับศาล ถึงพฤติกรรมของเด็กทางทางตามหลักวิชาการเท่านั้น นะครับผมพูดตรงๆเลยได้แค่นั้น นะเพราะฉะนั้น การแถลงข่าวก็เป็นเพียงการ ปิดจ๊อบ เป็นการพูดลักษณะเหมือนการปิดจ๊อบว่ายุติเสร็จสิ้นทำเต็มที่แล้ว นะครับขอให้ทุกท่านไปลุ้นเอาเองว่าจะออกหัวหรือก้อย ไปลุ้นเอาเองว่าจะออกหมู่หรือจ่า นะครับสีหน้าอาการพูดสั้นมากฝ่าย ที่ตกเป็นจำเลยเนี่ยพูดสั้นมาก นะขอบคุณขอบคุณขอบคุณและก็ขอบคุณ ทุกท่านไปสังเกตนะครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณและขอบคุณ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้ความอนุเคราะห์ขอบคุณทุกอย่าง อ่ะพูดง่ายๆคือคนที่ช่วยบริจาคเงินหรือโอนเงินให้อะไรอย่างเงี้ยทำนองเนี้ยให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู นะครับ นะมีใครได้ยินคำขอบคุณ ทีมงานทนายไหมครับ ผมว่าผมไม่ได้ยินนะ มีใครได้ยิน คำขอบคุณทีมงานทนายไหมครับมีไหมฮะ มีไหมครับผมว่าผมไม่ได้ยินนะ มีแต่บอกว่าที่เหลือจากนี้ก็คงเป็นหน้าที่ของทีมงานทนายไปแต่คำว่าขอบคุณทีมงานทนายผมไม่ได้ยินนะ มีใครได้ยินไหมฮะ ช่วย confirm หน่อยนะฮะ นะมีใครไปดูเหมือนผมไหมฮะผมไปดูฮะ นะผมหมายถึงจอรอหนึ่งครับ ผมหมายถึงจอรอหนึ่งครับจอรอหนึ่ง ผมไม่ได้ยินออกจากปากจอรอหนึ่งเลยนะครับ ผมมีเด็กได้ยินคำว่าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี อ่าผู้ใหญ่ใจดีทุกอย่างหมดแต่ไม่มีทีมงานนักกฎหมายหรือทีมงานทนายนะ นะครับผมไปดูมาแล้วนะฮะ นะไม่มีครับ เอาไปดูดีๆเลยครับไม่มี พูดประโยคเดียวผมจำได้พูดว่าที่เหลือเป็นหน้าที่ ที่เหลือเป็นหน้าที่ของทีมงานทนาย เขากำลังบอกว่าอะไรรู้ไหมครับทุกท่าน เฮ้ย วันฟังคำพิพากษา นะ อ่าต้องมานะเฮ้ยอะไรเงี้ย เออ นะ เข้าใจไหมฮะ เขากำลังบอกว่าที่เหลือเป็นหน้าที่ของทีมงานทนาย เขาหมายความว่าอะไรครับ วันฟังคำพิพากษา อย่าลืมมาเนอะ เออนะฮะขอร้องนะอย่าลืมมาถ้าลืมมาไปดูชะตากรรมของใครบางคนไว้เด้อ สิ่งที่เกิดขึ้นแถลงข่าวสั้นมากและไม่ได้มี ไม่ได้มีข้อเท็จจริงหรือข้อมูลเปลี่ยนแปลง ไม่ได้มีข้อเท็จจริงหรือข้อมูลเปลี่ยนแปลง การสืบพยานอะไรมากมายอะไรเลยไม่มีเลย เป็นเพียงการแถลงบรรยากาศเป็นเพียงการเล่าเรื่องเก่าๆว่าเราได้ทำหน้าที่ นะครับเราได้ทำหน้าที่ของเราสุดความสามารถแล้วได้ยินไหมครับ ดอกไม้หลากสีสันนะครับเหมือนความงดงาม ตกลงฟังการแถลงข่าวหรือเป็นการฟังบทกวี <laughs> หยอกหยอกนะพี่เด้ออย่าซีเรียสนะน้องหยอกหยอกนะ ทีแรกผมคิดว่าเป็นบทกวีของโกเล้ง นะฮะ ผมฟังไปฟังมาทีแรกผมคิดว่าบทกวี ของโกเล้งนะครับดอกไม้หลากสีสัน เปรียบประดุจความงดงามเปรียบประดุจนู่นประดุจนี่นะฮะ นะครับมันเป็นวาทะ วาทกรรมมันเป็นวาทะที่ สวยหรูนะครับที่ทำให้ทุกคนฟังแล้วสบายใจ นะฮะ ผมจับทุกคำพูดเลยนะครับผมจะบอกให้ นะฮะ อะไรนะบทกวีต้มเสร็จ <laughs> นะเอ่อคุณแม่ไอ้พี่พี่ตุ๋ยคือผมจับทุกประเด็นเลยนะว่าเฮ้ยมันจะขอบคุณไหม ไม่มี ไม่มีการขอบคุณออกจากปากจรหนึ่ง จรหนึ่งจะมีการขอบคุณเฉพาะคนที่ดูแลอุปถัมภ์ค้ำชู นะ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลาย เพราะอะไรครับไม่ขอบคุณได้ยังไงฮะ ค่าใช้จ่ายต่างๆนะ เอฟ ซี เป็นคนดูแลนะ เอฟ ซี เป็นคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูให้ความรักความเมตตา นะ นะฮะ คุณดูได้เลยครับ นะคุณคอยดูว่าวันที่สามสิบเอ็ดจะเกิดอะไร ผมดูดวงให้นะครับวันที่สามสิบเอ็ด สามกับหนึ่งเลขสามดาวอังคารเลขหนึ่งดาวอาทิตย์นะครับขัดแย้งครับ เป็นวันที่เป็นเลขคู่ขัดแย้งนะครับสามหนึ่งหนึ่งสามเป็นเลขคู่ขัดแย้งจะมีแต่อุปสรรค ตามหลักเลขศาสตร์นะครับเบอร์หนึ่งสาม นะครับเบอร์หนึ่งกับเบอร์สามนะครับ อ่า ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารนะครับเป็นคู่ขัดแย้งคู่อริ นะครับเป็นดาวแห่งเอ่อเป็นเลขคู่อุปสรรค เพราะฉะนั้นวันที่สามสิบเอ็ดที่เป็นวันอ่านคำพิพากษาน่าจะออกในทางที่ไม่ดี นะครับ นะ นะครับอ้าวเป็นวันอังคารด้วยโอ้โหพี่น้องอังคารที่สามสิบเอ็ดเหรอ ถ้าเป็นอังคารที่สามสิบเอ็ดนะครับ นะครับถือว่าเป็นวันที่ เอ่อค่อนข้างจะมีความรุนแรงนะครับเพราะว่าดาวอังคารดาวอังคารเนี่ยเลขสามเนี่ยนะครับ ดาวอังคารคือเลขของเทพเจ้าแห่งสงคราม หมายความว่าจะมีความร้อนรุ่ม ใจร้อนร้อนรุ่มดุเดือด นะฮะ นะครับทุกท่านคอยดูแล้วกันนะฮะเลขสามสิบเอ็ดหรือหนึ่งสามเนี่ยนะ นะเป็นเลขคู่ขัดแย้งอ่านคำพิพากษาในวันนั้นเป็นวันที่มีอุปสรรค ไม่ดี นะครับนะ สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่สี่หรือภาษาจีนเรียกว่าซี่ ภาษาอีสานเรียกว่าอะไรไม่รู้นะฮะ แต่ภาษาจีนแต้จิ๋วบอกว่าซี่เลี้ยวงาสี่ไงก็คือซี่ แต่ภาษาอีสานอาจจะแหม่งๆนะครับไม่ได้มีเจตนาที่จะหยาบคายนะครับ นะคุณเคยได้ยินว่าซี่เลี้ยวซี่เลี้ยวตายแล้วตายแล้วซี่เลี้ยว เลขสี่ นะครับ นะโอ้ สวัสดีครับพี่เสือซ่าครับสวัสดีครับขอบคุณมากนะพี่เสือซ่านะ นะครับวันนี้ นะครับผมได้ดูรูปหน้าโครงหน้าคือหมายถึงดูโหงวเฮ้งของเขานะครับ นะครับทุกท่านครับโทรมมาก โทรมมากๆครับทุกท่าน นะครับ เอ่อสีหน้านี่โทรมมากๆแล้วก็ เอ่อ ไม่มีสง่าราศี คุณดูอีกฝั่งหนึ่งสิ คุณดูฝั่งของคุณแม่นะครับหัวเราะกัน นะขอบคุณพี่สนธิวิทย์นะฮะ ขอบคุณพี่สนธิวิทย์ด้วย